นะ วิธีการทำก็คือว่ารับรับจากพี่น้อง ชาวเกษตรกรมาส่งเราแล้วก็เราก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็มาปอก ปอกเสร็จ เดี๋ยวเราจะเข้าเครื่องยีครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการปอกล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวรอล้างอีกทีหนึ่งครับผมการทำตาลเนี่ยน้อยคนที่จะทำเพราะว่า มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากและมันเสียเวลานิดนึงแต่ว่า ผลของมันอ่ะ ก็คือทำให้เรามีอาชีพ มีอาชีพทำได้ตลอดนะครับรายได้ก็ ตอนนี้ส่งขายที่ตลาดทองโลละสี่สิบ ก็วันหนึ่งก็พออยู่ได้ครับ แต่ว่าหน้านี้มันหน้าตาลเยอะ คือถ้าตาลเยอะเราจะทำยังไงให้มันขายได้ทั้งปีคือว่าเราต้องยีและกักตุนเก็บไว้ เก็บไว้ให้ไว้ขายเวลาหน้าไม่มีตาลมันจะมีแค่หน้าเดียวปีเดียวคือ หน้าเนี้ยตาลจะชุก หลังจากนี้มันจะเป็นตาลทวาย ตาลทวายซึ่งจะถ้าตาลทวายเขาก็ขึ้นเฉาะกันหมดเฉาะเอารอนมา ตอนนี้ว่าของจะน้อย เราก็ จะยีตุนไว้หน้านี้ตาลจะเยอะเราจะยีตุนส่วนมากก็ไปทำขนมตาลขนมตาลขนมบัวลอยตาลยีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันมันไปได้หลายอย่างขนมไข่ปลาขนมโบราณนะครับ ที่ที่ที่ส่งขาย ส่วนมากลูกค้าขาประจำทางที่ซื้อเยอะก็ทางสระบุรี สระบุรีเยอะกว่า แล้วก็ส่งทุกที่กรุงเทพ เคอรี่เราก็ส่งนะครับเคอรี่ก็ทำส่งแต่ว่าต้องต้องทำแห้ง ประมาณสามสิบปีตั้งแต่ลูกชายตัวเล็กๆสมัยก่อนยีมือ ยีมือแบบเนี้ยยีมือไปเรื่อยๆแต่ว่า ตอนนี้มันก็พัฒนาใช้เครื่องส่วนมาก <coughs> ลูกตาลที่เราได้มาถ้ามันโทรมเยอะๆเราก็จะทำเป็นเม็ด <coughs> ซึ่งเม็ดเราก็ขายได้ส่งขายที่ชัยนาทเขาไปทำเพาะงอกแล้วก็มาเฉาะแล้วก็เชื่อมเป็นจาวตาลเชื่อมครับแต่ว่า ส่วนที่เราใช้ได้ก็คือใช้ไป เม็ดเราก็ส่งขายส่วนเปลือกเนี่ยมันมีผลประโยชน์ คือทำปุ๋ย ทำปุ๋ยได้ แต่ทางทางการสับไอ้เนี่ยทำให้เวลาเราทำน้ำตาลมันจะขึ้นฟูนึกออกไหม ไม่งั้นมันไม่เป็นแก๊สหรอก เอาเดี๋ยวอีกลูกก็พอแล้วมั้งนี่พอทำพวกมันทำเป็นอสอยู่นะแล้วทำขนาดเพาะอันนี้เลยนะเพาะต้นตาลขาย เนี่ย เรื่องนึงอ่ะ มันจะได้ประมาณสิบกว่าลูก อันนี้ก็จบขั้นตอนการตีตาลแล้วนะครับในนี้เป็นเม็ดที่เหลือจาก เราเอาเนื้อมันออกแล้ว เม็ดตัวนี้ก็ส่งขายไปไปต่างจังหวัดไปชัยนาทเพื่อเขาไปทำงอกเพาะขายทีนึง ซึ่งเอามาทำเป็นจาวตาลเชื่อมที่เรากินกันทั่วไปในท้องตลาดที่ที่ตีออกมาแล้ว เนี่ยลักษณะมันจะเนี่ยสะอาด แล้วเราก็เอามาขยำเอาซางที่ว่าเป็นซางออก ขยำไปเรื่อยจนฟางหมด อันนี้คือขั้นตอนการกรองของแรกคือกรองหยาบถ้าพรุ่งนี้มาซื้อได้นะครับที่ร้านเจ๊โหน่งอ่างทอง เราขายโลละสี่สิบบาทแต่เป็นตาลแห้งนะครับ เนื้อไหนเห็นไหมเนื้อมันเยิ้ม อันนี้พร้อมขายแล้วครับทำไว้เมื่อวาน เย็นซึ่งเย็นนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งตลาดทองครับมีมีไม่อั้นตอนนี้มีเยอะครับผม ที่ตลาดทองเลยร้านเจ๊โหน่ง หมดพอดีแล้วหลังจากนั้นมันจะเข้ารอบใหม่